สวัสดีครับพบกับผมหมอยนในการอ่านไพ่ยิปซีพยากรณ์ดวงนะครับคลิปนี้ก็เป็นการพยากรณ์ดวงของผู้ที่เป็นชาว ราศีกรกฎนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นชาวราศีนะครับ ชาวราศีกรกฎก็คือผู้ที่เกิดตั้งแต่วันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงวันที่สิบห้าสิงหาคมนะครับซึ่งเป็นการแบ่งตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะครับกับการพยากรณ์ดวงเก้าวันดวงตั้งแต่วันที่สามถึงสิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับกับการเปิดไพ่ยิปซีสามสำรับเช่นเดิมนะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักโดยพอประมาณนะครับขอย้ำนะครับว่าเป็นดวงส่วน กว้างๆนะครับไม่ได้เป็นดวงส่วนตัวผู้หนึ่งผู้ใดนะครับคำพยากรณ์ที่ออกมาก็มีทั้งตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะครับหรืออาจจะไม่ได้ตรงทั้งหมดเลยกับผู้ใดก็ได้นะครับก็ขอให้ทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟังนั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังนะครับให้พิจารณารับเอาแต่พลังงานบวกพลังงานดีๆเพื่อเป็นพลังเป็นกำลังใจให้กับท่านในแต่ละวันนะครับและโดยทุกคำพยากรณ์ที่ดีๆนะครับหมอก็ขอตั้งจิตอธิษฐานนะครับให้ทุกคำพยากรณ์ดีๆนั้นจงบังเกิดขึ้นจริงกับชาว ราศีกรกฎนะครับอะไรที่ไม่ดีก็ทิ้งไว้ในคลิปนี้นะครับอะไรถ้าผิดพลาดมาก็ขออภัยมาณโอกาสนี้ด้วยนะครับขอบคุณทุกการติดตามขอบคุณทุกการสนับสนุนนะครับ ก็มาดูกันนะครับว่า ในเรื่องการงานธุรกิจนะครับกับการเปิดไพ่สำรับเลขเก้าใบนะครับว่าชาวราศีกรกฎนะครับการงานช่วงวันที่สามถึงสิบเอ็ดนี้นะครับจะเป็นในลักษณะแบบใดนะครับที่จะส่งผลไปถึงผลประโยชน์ผลรายได้รับผลประโยชน์ต่อไปนะครับว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์และก็เทวดาทั้งหลายทั้งปวงจะสื่อความหมายผ่านมาทางไพ่ยิปซีเพราะรู้แนวทางในลักษณะใดบ้างนะครับ ไพ่ใบแรกนะครับเปิดขึ้นมานะครับก็การบริหารจัดการที่เกิดความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับราชาที่ถือเหรียญนะครับก็เป็นผู้ที่มีศักยภาพสูงนะครับมีเชิงกลยุทธ์ที่ดีการดูแลบริหารงานหน้าที่ตำแหน่งต่างๆนะครับก็มีความรู้ความสามารถในทิศทางที่มีคุณภาพนะครับที่บริหารวางแผน กลยุทธ์ที่จะนำมาซึ่งเชิง รุกในทิศทางที่ดีที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องอย่างมั่นคงนะครับ ก็ศักยภาพสูงด้วยความเป็นราชาถือเหรียญที่จะบริหารการงานธุรกิจไปสู่ของความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์และก็ไพ่ใบต่อมานะครับราชินีถือเหรียญนะครับใน ถ้าพูดถึงก็ในภพเกี่ยวกับทรัพย์สินเงินทองนะครับความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์ที่จะเข้ามากับการบริหารการจัดการให้สู่ความสำเร็จนะครับก็ ไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงผู้ชายก็ตามนะครับที่มีศักยภาพสูงในการที่จะบริหารจัดการการงานธุรกิจที่จะนำมาซึ่งความรุ่งเรืองมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์นะครับผลประโยชน์รายรับที่เกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องทั้งระยะ ใกล้แล้วก็ระยะยาวตลอดอย่างมั่นคงนะครับก็ มีคุณภาพทั้งหญิงทั้งชายนะครับไม่ด้อยไปกว่ากันในการที่จะบริหารให้เกิดผลสำเร็จ สร้างรายได้ผลประโยชน์อย่างต่อเนื่องและก็ไปไปต่อมานะครับ The Fool นะครับพลังแห่งความสดใสนะครับ ในการทำงานด้วยความสดชื่นเบิกบานนะครับพลังของสังคมเพื่อนฝูงบุคคลรอบข้างในองค์กรต่างๆนะครับก็สร้างมิตรภาพที่ดีนะครับที่ทำให้ ชาวราศีกรกฎได้รับพลังนะครับที่สร้างขึ้นมาด้วยความสดใสเบิกบานตื่นเช้ามาในแต่ละวันนะครับก็มีความแจ่มใสยิ้มแย้มนะครับก็ทำให้เป็นพลังดีๆนะครับที่จะสร้างดึง เรียกว่าพลังบวกๆเข้ามานะครับทำให้คิดอะไรก็โลดแล่นนะครับในการบริหารจัดการงานต่างๆดูแลรับผิดชอบหน้าที่นะครับที่ทำงานไปโดยไม่มีอารมณ์ขุ่นมัวเข้ามานะครับ ยิ้มแย้มแจ่มใสเบิกบานสำราญใจในทิศทางที่ดีก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับพอเดอะฟูขึ้นมานี้นะครับแม้จะมีความสุขสดใสเบิกบานก็ตามแต่ถ้าหากว่าเผลอเรอนะครับก็อาจจะส่งผลให้เกิดความเสียหายได้เช่นกันเพราะฉะนั้นในความสดใสนั้นชาว ราศีกรกฎต้องคำนึงอยู่เสมอนะครับในเรื่องของความปลอดภัยนะครับต้องไม่ประมาทเดินเร่อใดๆนะครับก็จะทำให้บริหารการงาน สู่ความรุ่งเรืองหรือบางคนนะครับอาจจะมีงานไปเล่นนะครับงานอิสระเข้ามาในช่วงนี้นะครับที่จะทำให้ส่งผลประโยชน์ผลรายได้ได้รับในทิศทางที่รุ่งเรืองต่อไปนะครับก็เป็นสิ่งที่ดีที่จะมีเข้ามาแล้วก็ไพ่ไปต่อมานะครับเก้า ไม้เท้านะครับก็อย่างที่กล่าวมานะครับก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับในความสดใสเบิกบานนั้นบางทีก็ส่งผลให้เกิดความ เสียหายได้เช่นกันถ้าไม่สุขุมไม่รอบคอบโดยเฉพาะในเรื่องของปัญหาเดิมๆนะครับที่มีเข้ามานะครับซึ่งบางคนก็อาจจะทำให้เกิดการประมาทเดินเล่อนะครับซึ่งบางทีก็คิดว่าได้รับการแก้ไขไปแล้วในปัญหาเดิมๆนะครับแต่อาจจะกลับมาซ้ำรอยได้เช่นกันนะครับที่ทำให้ต้องรับมือกันมาอีกครั้งหนึ่งอันนี้ก็ต้องระมัดระวังนะครับชาวราศีกรกฎนะครับ แล้วก็ไพ่ใบต่อมานะครับ The Chariot นะครับบางช่วงนี้บางท่านอาจจะเป็นเรียกว่า จะเป็นช่วงของชีพจรลงเท้าก็ได้นะครับมีโอกาสในการเดินทางในเรื่องการงานธุรกิจหน้าที่นะครับโดยเฉพาะงานฟรีแลนซ์ต่างๆนะครับที่อาจจะต้องเดินทางไปในต่างถิ่นต่างพื้นที่บางคนก็มีโอกาสไปถึงต่างประเทศได้ด้วยนะครับการที่จะไปจัดการดูแลการงานนะครับหรือใครที่ทำการค้า ในเชิงธุรกิจเกี่ยวกับยวดยานยนต์นะครับในช่วงนี้ก็มีการทุ่มเทนะครับอาจจะอยู่ในช่วงของการแข่งขันนะครับที่อาจจะ เจอกับอุปสรรคปัญหาบ้างนะครับที่มีเข้ามาเป็นปัญหาเดิมๆที่ให้ชาวราศีกรกฎรับมือนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับท่านด้วยหัวใจนักรบไม่ย่อท้อไม่หวั่นไหวกับทุกสถานการณ์ที่มีเข้ามานะครับพร้อมที่จะสร้างสถานการณ์ให้อยู่ในแนวหน้ากับการได้รับความนิยมในทิศทางที่ดีนะครับการให้บริการการ ทางด้านยานยนต์ต่างๆนะครับที่สร้างความเติบโตให้กับชาวราศีกรกฎนะครับแล้วก็ไพ่บัตมานะครับราชินีก็ไปครับอัศวินถือเหรียญนะครับการเดินหน้าต่อไปกับความมั่นคงนะครับอย่างมีคุณค่านะครับหรือบางคนนั้นอาจจะมีในเรื่องของการคิดพิจารณานะครับในการที่จะนำเงินก้อนเงินเก็บอะไรมานะครับในการที่จะสร้างลงทุนอะไรเป็นธุรกิจของตัวเองนะครับเพราะมีทั้งราชินีถือเหรียญมีทั้งอัศวินถือเหรียญแล้วก็มีทั้งราชา ถือเหรียญนะครับก็เป็นผู้ที่อาจจะใช้ดุลยพินิจพิเคราะห์อยู่นะครับสำหรับใครที่ไม่มีธุรกิจส่วนตัวนะครับก็จะมีเงินก้อนเงินเก็บสะสมเอาไว้อยากจะทำธุรกิจอะไรส่วนตัวขึ้นมาในช่วง เก้าวันนี้นะครับหรือที่มีความมั่นคงอยู่แล้วนะครับก็จะมีการคิดพินิจพิจารณานะครับเงินที่เคยได้สร้างผลกำไรให้เกิดขึ้นเป็นส่วนเก็บนะครับที่อาจจะนำมาต่อยอดขยับขยายให้เติบโตกว่าเดิมมากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็เป็นทิศทางของการเติบโตต่อไปนะครับการงานที่มั่นคงอยู่แล้วก็เดินหน้าอย่างต่อเนื่องนะครับให้กับชาวราศีกรกฎนะครับแม้จะมี ในเรื่องของการเดินหน้าที่อาจจะไม่พุ่งทะยานรวดเร็วอะไรก็ตามนะครับแต่ในความเติบโตนั้นเกิดขึ้นอย่างมั่นคงให้กับชาวราศีกรกฎนะครับอย่างต่อเนื่องเดินไปแม้จะ ตามสเต็ปขั้นตอนก็ตามไม่รวดเร็วเหมือนบางท่านนะครับธุรกิจที่พุ่งรวดรวดตัวนะครับแต่ก็สร้างความมั่นคงให้กับชาวราศีกรกฎในทิศทางที่ดีนะครับและรู้จักนำข้อคิดต่างๆนะครับมา เป็นแนวทางป้องกันนะครับซึ่งบางทีที่ผ่านๆมาบางทีก็อาจจะมาบางสถานการณ์ที่ทำให้ชาว ราศีกรกฎพบกับปัญหากับความ เรียกว่าเกิดความเสียหายกับการที่บางทีก็เผลอเรอบ้างหลงลืมบ้างนะครับว่าจะทำให้นำแนวคิดนั้นที่ ทำให้บริหารแล้วเหลือสูญเสียไปเสียหายไปนั้นมาเป็นข้อคิดบทเรียนที่จะป้องกันนะครับ แล้วก็ไปไป ต่อมานะครับใน ราชาถือถ้วยนะครับถ้าหาอะไรที่เป็นอุปสรรคปัญหาเข้ามานะครับให้กับชาว ราศีกรกฎนะครับซึ่งอาจจะเป็นด้วย เจอกับปัญหาเดิมๆเก่าๆที่มีอยู่นะครับที่ทำให้เป็นอุปสรรคปัญหาให้กับชาว ราศีกรกฎนะครับบางทีก็แก้ไขแล้วยังไม่เบ็ดเสร็จไม่เสร็จสิ้นนะครับยังวนๆเวียนๆเข้ามานะครับแต่จะได้รับพลังที่ดีๆนะครับที่จะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนนะครับให้คำปรึกษาให้คำแนะนำในทิศทางที่ดีหรือบางทีก็จะเป็น ผู้ที่เป็น เพื่อนต่างเพศนะครับหรือไม่ก็จะเป็นหุ้นส่วนนะครับหรือบางทีก็เป็นคนรักคนคบอยู่นะครับที่จะเข้ามาเกื้อกูลเกื้อหนุนส่งเสริมมาให้คำปรึกษาให้คำแนะนำเพื่อที่จะ ตีปัญหาที่เป็นอุปสรรคปัญหานั้นที่มันยังซ้ำๆเดิมๆอยู่ให้จบสิ้นลงไปนะครับเรียกว่าเป็นผู้ที่เข้ามาแก้ไขปรึกษาได้ในทิศทางที่ดีตอบ คำตอบได้ในทิศทางที่ดีที่ปัญหานั้นได้แตกโจทย์นะครับก็ทำให้ได้รับการแก้ไขในทิศทางที่ดีซึ่งบางทีก็ที่ผ่านๆมาชาวราศีกรกฎนั้น แก้ไขแล้วก็ยังวงเวียนเวียนเข้ามาอีกนะครับจึงอาจจะได้ข้อคิดดีๆแนวคิดดีๆนะครับที่มาแนะนำ มาเอื้อเฟื้อให้ช่วยวิเคราะห์ออกมานะครับไม่ว่าจะเป็นอาจจะเป็นคนรักคู่ครองก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นเพศตรงข้ามหรือหุ้นส่วนนะครับที่เข้ามาให้คำปรึกษาในทิศทางที่ดี ที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆให้เบ็ดเสร็จลงได้ในทิศทางที่ดีไพ่ใบที่เก้าอ่าใบที่เก้านะครับ หกถ้วยนะครับก็แนวคิดเก่าๆที่เคยสร้างผลงานนะครับที่จะนำกลับมาใหม่มาสร้างโอกาสใหม่ให้สู่ความเจริญเติบโตนะครับหรือบางทีงานเก่าๆที่ยังค้างค้างอยู่นะครับจะนำมา ทำให้เกิด ความ สำเร็จกันใหม่อีกครั้งหนึ่งนะหรือเรียกว่านำที่ผลงานเก่าๆที่เคยผลประโยชน์นั้นนำกลับมารีเทิร์นนะครับก็เรียกว่าถ้าใน อะไรที่เคยสำเร็จเคยห่างออกไปแล้วนะครับก็กลับมาใช้ใหม่หรือแนวคิดที่ดีๆนะครับนำมาบริหารจัดการในทางที่จะทำให้ตัดสินใจอะไรออกมาสู่ความสำเร็จได้ในทิศทางที่ดีนะครับไปใต้สำรับนะครับอะไรที่ลงทุนลงแรงเอาไว้กำลังจะเกิดผลประโยชน์ในทิศทางที่ดีกับความสำเร็จที่จะเกิดขึ้นนะครับในภพของกัมมะโดยเฉพาะนะครับการหน้าที่การงานธุรกิจนะครับที่จะทำให้ เติมเต็มในทิศทางสมหวังสมปรารถนาที่รอคอยมาสมคุ้มค่ากับการรอคอยกับการลงทุนกับการลงแรงนะครับที่จะได้ความสำเร็จเกิดขึ้นสมปรารถนานะครับแล้วก็ไปไว้ต่อมาภายใต้สำรับนะครับเจ็ดถ้วยนะครับโครงการอะไรที่มีความใฝ่ฝันปรารถนานั้นก็จะเกิดความสำเร็จ ส่งผลประโยชน์ได้ในทิศทางที่ดีนะครับและก็ไพ่ใบต่อมานะครับความเจริญเติบโตนั้นเกิดขึ้นแล้วก็จะรักษาสมดุลต่อไปอย่างต่อเนื่องให้มีความมั่นคงนะครับมันจะอยู่ในภพของความเสียหายหรือความวินาศอะไรก็ตามนะครับก็จะไม่มีอะไรเกิดขึ้นทำให้เสียหายนะครับเพราะจะทำให้ชาวราศีกรกฎนั้นรักษาสมดุลอย่างมั่นคงต่อเนื่องในทิศทางที่ดีนะครับก็เกิดความสำเร็จ อย่างต่อเนื่องนะครับของชาวราศีกรกฎในช่วงวันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับที่ความสำเร็จนั้นจะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายรับเข้ามานะครับโอกาสของการเดินทางก็อย่างที่กล่าวมานะครับบางคนมีโอกาสเดินทางถึงต่างประเทศนะครับหรือบางทีก็ไปต่างจังหวัดต่างพื้นที่นะครับก็อาจจะในช่วงของการเรียกว่าชีพจรลงเท้าก็ได้สำหรับบางคนนะบางท่านนะครับที่อาจจะต้องดูเดินทางไปดูแลในการงานธุรกิจของท่านนะครับในเรื่องของการเงินนะครับ เปิดไพ่ห้าใบนะครับหกถ้วยนะครับ การเงินเก่าๆเส้นทางก็อย่างที่กล่าวมานะครับเส้นทางงานเก่าๆนะครับที่เคยสร้างผลประโยชน์รายได้รายรับนะครับกลับมาย้อนกลับมาสร้างโอกาสกันใหม่นะครับกลับมารีเทิร์นกันใหม่ก็เป็นการสร้างโอกาสทางการเงินที่จะเข้ามาเติมเต็มต่อไปนะครับเช่น หรือบางคนนะครับที่ตกหยิบยืมเงินไปนะครับก็มีโอกาสนะครับในการที่จะ ลูกหนี้นำเงินมาส่งคืนให้นะครับในช่วง วันที่ สามถึงสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้นะครับแล้วก็ความสมดุลนะครับทางการเงินกับความสำเร็จที่เกิดขึ้นเงินหลั่งไหลเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับสมดุล กับจ่ายจ่ายนะครับก็ทำให้สภาวะทางการเงินนั้นคล่องตัวอุดมสมบูรณ์ในทิศทางที่ดีนะครับแล้วก็ การยกระดับความเติบโตทางการเงินเดินหน้าพัฒนาต่อไปในทิศทางที่ดีนะครับใครที่เคย ว่างงานไม่มีรายได้นะครับก็จะมีรายได้รายรับเข้ามากับมีอาชีพทำนะครับแล้วก็งานที่มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่รุ่งเรืองนะครับก็ทำให้ รายได้รายรับเข้ามามากมายหลายเส้นทางและก็กว้างขวางมากกว่าเดิมนะครับโอกาสดึงดูดเงินของทาง ประเทศเขาเข้ามาด้วยความคล่องตัวเช่นกันนะครับ แล้วก็ไปไปต่อมานะครับใครทำธุรกิจในเรื่องของ เงินหมุนนะครับก็เงินผลประโยชน์เข้ามาอย่างต่อเนื่องในทิศทางที่ดีหรือใครที่รอในเรื่องของ การใช้เงินทุนนะครับอาจจะมีการยื่นเรื่องเอาไว้ในการขออนุมัติจากสถาบันการเงินนะครับก็ได้รับการอนุมัติในทิศทางที่ดีที่ท่านจะได้รับเงินมานะครับอาจจะมาร่วมหุ้นลงทุนกับเงินส่วนบางส่วนที่มีอยู่นะครับที่มีเก็บออมสะสมเอาไว้แล้วนะครับซึ่งบางคนก็อาจจะไม่เพียงพอนะครับจึงอาจจะมีการยื่น สินเชื่อเข้ามาเสริมเพิ่มเติมก็จะได้รับการอนุมัติเข้ามานะครับก็ทำให้สภาพเงินนั้นเข้ามาเติมเต็มนะครับ ไปพยายามจะดีดออกมานะครับอัศวินถือไม้เท้านะครับก็ช่วงนี้บางคนก็ต้องขยันเรียกว่าทำงานทุ่มเทนะครับด้วยความใส่ใจ ที่จะนำ รายได้รายรับเข้ามาให้ทันกับสถานการณ์ในการใช้จ่ายนะครับบางทีในช่วงนี้นะครับช่วงเก้าวันนี้บางท่านอาจจะมีในเรื่องของการใช้จ่ายที่อาจจะมากพอสมควรเช่นกันนะครับบางทีนั้นอาจจะ บางคนมองเห็นแนวทางในการมีเงินทุนมีเงิน ก้อนเก็บเอาไว้นะครับที่จะนำมาซื้อบางทีก็พิจารณาซื้อบ้านซื้ออสังหาริมทรัพย์หรือที่ดินอะไรต่างๆนะครับหรือถ้าไม่เกี่ยวกับบ้านเกี่ยวกับที่ดินบางคนก็จะมีการใช้จ่ายเงินพอสมควรในเรื่องของการใช้ ซื้อ อบเครื่อง บริการความสะดวกต่างๆในครอบครัวนะครับที่อาจจะเป็นของที่มีราคาสูงๆนะครับอาจจะซื้อเข้ามาใช้จึงทำให้มีการใช้จ่ายเงินไปมากพอสมควรเช่นกันนะครับแล้วก็ภาคใต้สำรับนะครับใครที่มีปัญหาทางการเงินก่อนหน้านี้นะครับก็จะมีการยุติลงได้ในทิศทางที่ดีสงบนะครับแล้วก็กลับมาฟื้นตัวทางการ เงินต่อไปนะครับที่จะทำให้ เจริญรุ่งเรืองทางการเงินเงินหลั่งไหลเข้ามาอาจจะเส้นทางใหม่ๆที่เข้ามาเสริมเพิ่มเติมนะครับคนที่ ก็ที่กล่าวมาแต่ที่ผ่านมาถ้าไม่มีอาชีพทำไม่มีรายได้นะครับก็ถือว่าเป็นผู้ปัญหา ทางการเงินนะครับก็เงินมีใช้จ่ายไม่คล่องตัวหรือบางคนก็เงินชักหน้าไม่ถึงหลังอะไรต่างๆปัญหานี้จะมีการยุติลงนะครับและก็จะฟื้นฟูทางการเงินสู่ความรุ่งเรืองรุ่งโรจน์ต่อไปนะครับบางสถานการณ์ก็ต้องระมัดระวังด้วยนะครับเพราะว่าไพ่ใต้สำรับใบนี้ถ้าเปรียบถึงในใบที่แปดนะครับในเรื่องของความ มรณะหรือในเรื่องของการเงินที่มันห่างเหินห่างไกลจากเราออกไปนะครับก็ให้ระมัดระวังอาจจะมีบางสถานการณ์นะครับที่อาจจะเข้ามาทำให้ชาวราศีกรกฎอยู่ในช่วงของการรอคอยทางการเงิน นะครับที่บางทีอาจจะเข้ามาไม่ตรงตามความนัดที่เอาไว้ที่จะได้รับชำระอะไรเข้ามานะครับบางทีการงานนั้นส่งมอบงานเสร็จไปแล้วนะครับแต่บางทีนั้น ก็เงินยังไม่ได้ออกมานะครับก็ต้องรอไปหรือต้องใช้ดุลยพินิจคิดนะครับในการที่จะใช้จ่ายเงินนั้นไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับพออยู่ในภพที่แปดแต่เปรียบถึงใบที่แปดนะครับในภพของมรณะก็ต้องพิจารณาอย่างรอบคอบอย่างถี่ถ้วนนะครับการจะใช้จ่ายเงินอะไรออกไปก็ให้คำนึงถึงความปลอดภัยอยู่เสมออย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจด้วยความรวดเร็วผลีผลามอะไรออกไปนะครับก่อนที่จะใช้จะจ่ายก็ให้พินิจพิเคราะห์นะครับว่าจ่ายไปแล้วเกิดผลประโยชน์ทางการเงินหรือไม่จ่ายไปแล้วทำให้การเงินสูญเสียโดยไร้ประโยชน์หรือไม่นะครับก็จะทำให้ท่านมีปลอดภัยทางการเงินนะครับก็สู่รักษาสมดุลความคล่องตัวทางการเงินได้ในทิศทางที่ดีนะครับอย่างไรก็ตามทิศทางการเงินนั้นจะหลั่งไหลเข้ามานะครับทั้งเส้นทางเก่าๆเดิมๆที่พัฒนาเติบโตอย่างต่อเนื่องที่จะดึงดูดผลประโยชน์ผลรายได้ได้รับเข้ามาอย่างมั่นคงนะครับกับการบริหารหน้าที่การงานที่มั่นคงไม่ว่าจะเป็นราชาถือเหรียญราชินีถือเหรียญหรืออัศวินถือเหรียญนะครับที่บริหารการงานให้เกิดผลสำเร็จผลรายได้รายรับเข้ามาอย่างต่อเนื่องนะครับคนที่ว่างงานก็มีเส้นทางต่างการเงินนะครับเข้ามานะครับใครยื่นสินเชื่อก็มีโอกาสได้รับอนุมัติเข้ามานะครับ ในเรื่องรายจ่ายก็อย่างที่กล่าวนะครับใช้กับเงินก้อนโตๆบางคนก็ไปจับจ่ายซื้อ บ้านซื้อที่ดินนะครับหรือไม่ก็อาจจะใช้ซื้อของอำนวยความสะดวกในครัวเรือนในบ้านนะครับมาเป็น อาจจะใช้จ่ายเงินก้อนโตๆได้เช่นกันนะครับทีนี้ในเรื่องของความรักนะครับกับการเปิดไพ่ห้าใบนะครับ หกเหรียญนะครับ ความรักที่มีความสมดุลในทิศทางที่นำมาซึ่งความมั่นคงนะครับการให้การรับที่มีความเหมาะสมนะครับคนที่คบกันอยู่หรือคนที่ใช้ชีวิตคู่นะครับก็มี การรักษาสภาวะทางความรักความสัมพันธ์นั้นมั่นคงในทิศทางที่ดีนะครับและก็พูดจาภาษารักกันด้วยการก็ใจอกถ้วยนะครับก็ดูแลใจใส่ นะครับด้วยภาษารู้สึกที่ดีๆทำมาให้เกิดความสดใสเบิกบานนะครับก็ทำให้ความรักนั้นมีความสมดุลอย่างเหมาะสมในทิศทางที่ดีนะครับช่วงเก้าวันนี้นะครับในความรักความสัมพันธ์ของคนคบหรือชีวิตคู่นะครับก็มีความแจ่มใสนะครับที่พูดจาภาษารักกันดีๆเสมอนะครับและก็รู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับยืดหยุ่นนะครับ ก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นได้รับการดูแลบริหารไปในทิศทางที่ดีราชินีถือดาบนะครับอะไรที่เข้ามาเป็นอุปสรรคปัญหาในความรักความสัมพันธ์ก็มีการปลนปลนมีการยืดหยุ่นรู้จักเอาใจเขามาใส่ใจเรานะครับก็ทำให้ได้รับคลี่คลายปัญหาต่างๆแล้วก็ไปสู่ความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีนะครับที่นำพาความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปอย่างมั่นคงสองไม้เท้านะครับ แล้วก็ไพ่ใบที่ห้าใบสุดท้ายในสถานการณ์ของความรักนะครับบางคนก็พยายามดูดีๆนะครับในสถานการณ์ของความรักที่บางทีนั้นอาจจะปล่อยปละละเลยนะครับให้คนที่บ้านเงียบเหงาก็ก็ได้สำหรับบางคนนะครับเพราะฉะนั้น จึงอาจจะมีบางสถานการณ์อะไรที่เข้ามาปุ๊บปั๊บฉับพลันทันด่วนนะครับเพราะฉะนั้นต้องแก้ไขนะครับ ใส่ใจในรายละเอียดก็จะทำให้พลิกสถานการณ์ต่างๆไปสู่ของความสุขสดใสแจ่มใสเบิกบานในทิศทางที่ดีนะครับที่ทำให้สภาวะของความรักความสัมพันธ์นั้นไม่เสียหายไม่ล้มเหลวไม่ผิดหวังนะครับที่จะมีความคลึกครื้นนะครับพลิก ชะตาชีวิตที่ในความรักความสัมพันธ์ที่เงียบเหงาซบเซามันนิ่งตัวอยู่นะครับกลับมาพลิกสถานการณ์สู่ความสดใสมีชีวิตชีวาถ้าเปรียบเทียบในนี้นะครับอยู่ในภพของมรณะนะครับที่ทำให้เกิดการห่างเหินอะไรกันในความรักความสัมพันธ์นะครับแต่ถ้ามีการดูแลเอาใจใส่นะครับก็จะทำให้ โดยเฉพาะในไพ่เกี่ยวกับคู่รักนะครับคู่สัมพันธ์ใบนี้นะครับที่จะดูแลเอาใจใส่ด้วยความรู้สึกเบิกบานก็จะทำให้มีความสุขอบอุ่นขึ้นมาเพื่อพลิกสถานการณ์นะครับเพราะว่าอาจจะมีอะไรที่เป็นอาริเข้ามานะครับทำให้เกิดขึ้นในความรักความสัมพันธ์เพราะฉะนั้น ที่เข้ามารวดเร็วเพราะฉะนั้นจะชาวราศีกรกฎต้องใส่ใจนะครับเพราะบางทีนั้นการปล่อยปละละเลยในสถานการณ์ของความรักนะครับที่อาจจะไม่ใส่ใจสักเท่าไหร่นะครับทำให้คนที่บ้านรอคอยด้วยความเงียบเหงานั้นก็ต้องใส่ใจนะครับเพราะมัน สังเกตนะครับก็จะทำให้เรานั้นแก้ไขปัญหาต่างๆได้รวดเร็วในทิศทางที่ดีเพื่อพลิกสถานการณ์อะไรที่มันซึมเศร้า น้อยๆอะไรต่างๆนะครับก็พลิกสถานการณ์อย่างรวดเร็วเพื่อไปสู่ความสุขความเข้าใจกันในทิศทางที่ดีทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นมาฟื้นตัวคลึกครื้นสู่ความเข้าใจในทิศทางที่ดีเท่าทำให้สภาวะความรักความสัมพันธ์นั้นเกิดความอบอุ่นมีความสมดุลในความรักความสัมพันธ์นะครับก็เมื่อใส่ใจดูแลเอาใจใส่นะครับก็ทำให้ได้การให้ไปกับการได้รับมาซึ่ง สร้างความมั่นคงในความรักความสัมพันธ์ดูแลกันด้วยภาษารักภาษาดอกไม้ที่มันใส่ใจนะครับมีโอกาสดีๆก็ยื่นความรู้สึกหรือดอกไม้สักช่อหนึ่งกับบางโอกาสนะครับที่สร้างความสดใสเบิกบานให้เกิดขึ้นก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นเดินหน้าต่อไปอย่าง ต่อเนื่องกับความมั่นคงที่นำมาซึ่งความสุขนะครับส่วนคนโสดนะครับในช่วง เก้าวันนี้นะครับคนโสดนั้นบางคนก็ยังไม่เกิดความรักขึ้นนะครับบางคนก็อย่างที่กล่าวมานะครับบางคนนั้นอาจจะอยู่ในช่วงของการที่ใส่ใจในเรื่องของสร้างบุญสร้างบารมีมากกว่านะครับจึงไม่ค่อยมาคิดในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นะครับแล้วก็ไพ่ใบที่ห้าบางคนนั้นกับบางทีก็เบื่อในสถานการณ์ของความรักนะครับที่บางทีที่เจอกับสถานการณ์ในแต่ละวันกับรอบข้างนะครับบางทีนั้นก็ทำให้คิดว่าความรักบางทีก็นำมาในเรื่องของความทุกข์เสียมากกว่านะครับเลยไม่ใส่ใจในเรื่องของการที่จะเสาะแสวงหาความรักนะครับส่วนคนที่คบกันอยู่นะครับก็มีโอกาสการติดต่อสื่อสารกันด้วยความรู้สึกดีๆนะครับในการที่จะส่งข้อความดีๆหรือติดต่อกันด้วยความเข้าใจด้วยภาษารักภาษาดอกไม้นะครับที่ทำให้ความสุข เบิกบานสำราญใจเข้าใจกันในทิศทางที่ดีแม้จะมีอยู่ห่างกันต่างถิ่นต่างพื้นที่ก็ตามนะครับแต่ก็มีการดูแลความรักความสัมพันธ์ด้วยความใส่ใจนะครับก็ทำให้ความรักนั้นเดินหน้าต่อไปด้วยความเข้าใจด้วยความรู้สึกดีๆนะครับส่วนบางคนนะครับก็มีโอกาสพบกับรักเก่าๆได้ด้วยนะครับที่อาจจะมีเข้ามาหรือบางทีก็เพื่อนเก่าๆนะครับที่อาจจะวนกลับมาพบมาเจอกันแล้วก็มีการพัฒนาที่จะเป็นความรักกันต่อไปที่จะเกิดขึ้นนะครับก็โอกาสของคน โสดที่จะเกิดขึ้นนะครับส่วนบางคนก็มีโอกาสนะครับในการที่จะ ส่งผลมาจากอดีตชาติเอง การเป็นคู่นะครับที่จะถูกกำหนดได้มาพบมาเจอกันในช่วงเก้าวันนี้ก็เกิดขึ้นได้เช่นกันนะครับที่จะได้พบเจอกันแล้วก็ทำให้ความรักความสัมพันธ์นั้นสาน สารความรู้สึกที่ดีๆต่อไปที่จะไปสู่ของการเป็นคู่ชีวิตกันต่อไปที่ส่งผลมาจากอดีตชาตินะครับส่วนบางคนนะครับก็มีความสุขสดใสกับความเป็นโสดในครอบครัวนะครับมีพ่อแม่พี่น้องด้วยความอบอุ่นในทิศทางที่ดีนะครับก็อาจจะไม่โหยหาในเรื่องของความรักความสัมพันธ์นั่นเองแบบชู้สาวนะครับก็อยู่กับครอบครัวด้วยความสุขอบอุ่นนะครับนี่ก็คือสถานการณ์ต่างๆในช่วงวันที่สามถึงวันที่สิบเอ็ดกรกฎาคมนี้นะครับในเรื่องการงานการเงินและก็ความรักของชาวราศีกรกฎนะครับก็โดยพอประมาณนี้ขอให้ชาวราศีกรกฎทุกท่านมีความสุขสดใสมีความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์มีรักมีครอบครัวที่อบอุ่นนะครับขอบคุณครับ